โอ้ยน้อย ไป เออ ค่อยๆ เอา
นี่ครับ บ่ได้
นี่ อันนี้ลูกพี่ใหญ่
โอ้
ย เฮ้ย นี่
เอาไว้กระดาษไหม
สุดยอด โอ้ย เชฟครับพี่น้องมื้อนี้
เอ็มซาว
เอ็มซาวออดิโอ เฮ็ดหยังเชฟนี่ เฮ็ดหยังเชฟ
เนี่ยเอากุลกบ่จังได๋
กุลกไก่บ่
กุลกไก่
โอ้ ตำเครื่องครับ
ตำเครื่อง โอ้ มาตรฐานเนาะ
นี่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์บ่มาครับมื้อนี้ เชฟเอ็มเฮ็ดแทนครับ
ก็คิดว่าแล้วนะครับ
<laughs> ตำเครื่อง
เบิดแล้วครับ ใช่ไหมครับ ปรุง มาตรฐานเนาะ
ย้อนแสงเว้ย ย้อนแสง โอ้ย ตายเลย โอ้ย ไปกันมาพูดเจ้าหั่น ของเก่าเจ้าหั่น โอ้ย
เห็นหน่อยเนาะ
บ่เห็น
บ่เห็นข่อย บ่เห็น บ่เห็น
บ่เห็นนี่
โอ้ย ปานดอกแห้ง
มืด
พี่ ทางพี่ แดด เออ
ไปครับพี่น้อง ตำเครื่องก่อน
เอาแล้วบ่
เอาแล้ว แต่โดนแล้ว
บ่
โอ้ย โอ้ย เอาเครื่องลง สุดยอดเลยครับ มันสิกินไปบ่เอ็ม
ขามเปียก ขามเปียกที่มันได้อยู่ ขามเปียก เกลือ
ขามเปียก เกลือ ชูรส รสดี ใส่หมดโลด
บ่ได้ติ แซ่บคือเก่าครับปรุง
ใส่หูนี่เหรอไหม คน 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 คน
บ่
รสดีครับ
ห่อเดียวนี่ เอามาใส่ปริมาณพอดีเลยนี่ 5 บาท
5 บาท ผงชูรสนี่เบิดบ่ 5 บาท
ผงชูรสใส่หลายแท้ เอาแซ่บเลย โอ้ย
ข่อยบ่ได้มาได้เห็น
ดีตะกร้า
โอ้ ข่อยหานี่ข่อยยังตก
อันนั้นปลาแดกนี่
ใส่ไปบ่ผงชูรสนี่
เออ ทางไว้ซิมี พอ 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 พอ
ไม่พอ
โอ้ย
โอ้ย ปลาแดกมีตอน เอาอยู่
บ่ใส่ดอก บ่ใส่ดอก
เกลือ
เกลือตำใส่เครื่องใส่ลงไปอีก
เดี๋ยวมันต้องเอาไปเขาหน่อยกันเนาะ ครับปรุง
ขามเปียกใส่ลงไปเบิด
ใส่อีก ใส่อีก
พอบ่
คน มันจะไปเข้มอยู่ในใส่กันเขาเติมน้ำเอาก่อน มันบ่เปื่อยง่ายดอก
เอาครับ เรียบร้อยพี่น้อง
พี่น้อง
ลงหม้อ
ลงหม้อ
โอ้ย น้ำเดือดละเท
เอาหม้อนี่บ่คือเทลงหม้อ
เออ เทลงหม้อเนาะ
หม้อสองหม้อ สูตร
ข้อสอด
โอ้ อันนี้สูตรบ่นี่
เอ้า คนนี้คนนี้
สุดยอด
ไปคนนี้ เออ
ทุกอย่างต้องมีสูตร
ล้างหม้อบ่ล้างก็
เชฟปอดแต่ง
ปอดแรง
แล่นได้ก็แล่น แล่นได้แค่ได้แล่น
กุกลกไก่ครับ ย่างไก่ครับ สุดยอด กับแกล้มมื้อนี้ มาทาน
ที่ดีว่า
เรียบร้อยพี่น้อง
เลยเดี๋ยวผมช่วย
ซิมเบิ่ง
อยู่พี่อยู่พ่อ โอ้ย ถุงเนาะ
เทก็ได้ เทก็ได้ เทถ่ายคอนเทนต์
แต่มึงแข่งกระเดีย แต่มึงถุงอย่าง
ยอด ให้ค่อยๆ เออ ให้ค่อยๆ เอา
คุณหน่วยเขาเนาะ
เออ บ่ได้ บ่ได้
ผู้ใดว่าสละสายสุด
ฮะ
ไปว่าสละ
แรงมากครับ
โซ่กัน โซ่กัน
รวมพลทีมงาน บ่าวต้นมาแล้ว บ่าวต้น
บ่าวต้นก็มา ซิม ซิม
แซ่บ
ไอ้เหมย เหมยครับ บ่าวมะ มะ เหมยมะ เหมยมะ น้องเหมยมะ
ผมบ่มีบ่าวครับ
อันนี้ฉายาอย่างเนาะ
โอ้ย บอย
เจบอยครับ เจบอยครับ เจบอย เจบอย
อันนี้ผู้บ่าวขี้คร้านนะนี่
อันนี้ผู้บ่าวเสื้อสีส้มนี่รอเนี่ยว่ะ
ก็แต่ยากกว่านี่
ว่ะ เหลือง
กุ๊กปอดแต่ง
เออ กุ๊กมื้อนี้แฮงเพิ่นคนเฮ็ด
สีเหลืองมันนั่น
นี่ครับ
ในกล่องคือสีส้มว่ะ บอดสีแล้ววะนี่
บ่ปล่อยแต่งหักขาครับ
อ้ายกำนันครับ กำนัน
นี่กำนันหมู่บ้านเนาะ
ก็ได้มาพวกขี้คร้านก็นั่นละ
นี่
บอกเอาครับ บอกเอา บอกเอา
อันนี้ลูกพี่ใหญ่
ไปก้นบ้าน
โอ้ย
ยังบ้าบ่
สู้บ่โจ้
บ่บ้าเฮามีเด้ บ่าเฮาดิ
บ่ขี้คร้านเนาะ
เอา
นี่ครับ บ้านเฮาบ่มีหยังมากมายหรอก แลงมากับ
ถ้ามีละ
แก้เมื่อยครับ
ร่วมกลุ่มมาแม่งแล้วกลุ่ม
ถ้าผู้ใดมักผู้บ่าวขี้คร้านก็
แค่มันบ้านเขาดอกเมยพุ่นที่มาเราอยู่บ้าน
เฮ้ย มันแม่นบ่เบา
ผู้บ่าวขี้คร้าน แต่ยามค่ำมีกินตลอด
เบา
โอ้ย นี่
เอาไว้กระดาษไหม
สุดยอด
มันย่ำแต่ข่อยมาทานเนาะ
อันนี้โจ้
ข่อยพาขี้ข้อ
โจ้ 100 เมตร โจ้ 100 เมตร
นี่
บ่เคยออกจากบ้านนี่แค่นี้โจ้เลย
นี่ อันนี้พ่อบ้านครับ พ่อบ้าน
ล้างจานก่อน ล้างจาน
แผนก
ล้างจาน
แผนกควบคุมความสะอาด
ขี้ห้องว่าต้องขังหน้าจะ
เขาบ่มีเขานี่ โอ้ย ลำบากอยู่เด้นี่
ไก่งัวบ่ได้ออก
ป่าบ่เขาแพง บ่ตกไปเลย มันไปหั่นนะ
ผู้บ่าวขี้คร้าน
ถึงใจเขาเลย
ผมตอนนี้ผมโสดแล้ว
นี่
หน้าตาบ่ดีแต่โอเคนะครับ
นี่ โอ้ย
ภูเก็ต ออกตัวเร็วขนาด
ติดต่อได้นะครับผม
เบอร์โทรหยัง เบอร์โทรแล้ว เบอร์โทร
1669
1 9 1
เออ เบอร์โทร 169 เด้อ
ตลก ตลกเด้อ
ครับ ไป ผมโทรหาผมเลย
เดี๋ยวโจ้ซิมเนี่ยโจ้
สอบหนัก
ซิมเนี่ยทีละ
เกิดกินทีละซิม เขาจะเข้าไปไทย
โอ้ย ผู้ดีแฮง
ตอนนี้ก็ตอนน้อย
โอ้ย
ตอนกินตอนนี้ทีละ แซ่บแซ่บ
สุดยอด
สุดยอด
มือตาเนี่ย มือตาเนี่ย
ผู้ดีแฮงว่ะ
มือตาเลยครับ
มาเติม มาเติมเลย เสือถ้วยเนี่ย
ไม่ขายหรอก คือหนึ่ง
เมาเหล้า
เมาเหล้า บ่ฮู้เรื่อง
เออ บ่ฮู้เรื่อง หนานะเมื่ออีกว่า คิดว่า
ก็เออ เออ เออ เห็นอยู่
ว่าจะมักเหรอ มักเออเหรอ
บอกจาโต้ก็ป้ายอย่างเดียว
ป้ายอย่างเดียวอะ ป้ายอย่างเดียว
ป้ายอย่างเดียว
แต่ได้มื้อนั้นข่อยเต็มคาราเบล
โอ้ย
คนนี้สิเมือแล้ว
เบิดขวดนี้ก็
โอ้
ย มันศีลมันพระ
ตัวโลไก่ ย่างไก่ครับ
บ่ได้ฆ่าเด้
เบิดก็ดีมันสิแจ้ง
บ่ได้ฆ่าเองครับ
แจ้งมาได้หรอ
คนอื่นฆ่า
เป็นมาฮอดอีก 10 ตาบัดนี้
10 ตาเถียงกันอีก
เถียงกันอีก
หน้ากันคือจะบ่ชนหน้าดำเนาะ
ผมเหมยบ้านมาครับ ผมบ่มีหยังมากมาย นี่ครับ ก็มีแค่นี้ล่ะ
เฮีย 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 เฮีย
มื้อนี้แปลกแฮงเด้ เพิ่นได้ยินเสียงโอ้อากันเด้
น่ะ
กับแก้ม
กับบ่มีนะ
ครับ ผมกับ
โอ้ อะไรวะ
ครับผม
มาทาน
เตากับตัวที่แบกคิงมา อู้ เท่านี้แข็งแรงสุดยอดแฮงว่าซั่น
นี่นะ
นี่ว่าซั่น
อันนี้พ่อ
อันนี้สิ โอ้ย เฮีย
ผมเมาแล้วครับ
อันนี้จะไปกินกับลูกกับเมียนะครับเด้อ
เนี่ย
คนดังเมีย คนดังเมีย
เพิ่งกินแต่ลูกที่พ่อไปกินก็เนาะ
มาแม็กชลี่ มาบ่อย มา
เอาจะแม่ได้เอาไปนี่คือ
บอกกับถ่ายคลิปเนาะ
เนี่ยนะ
เอาคิงไว้เมื่อยมื้อนี้
กินกับเมียมันแซ่บแท้เด้
แม่
เอาคิงพาวเวอร์น่ะ คิงพาวเวอร์มาเองเนี่ยมื้อนี้
คิง
พาวเวอร์มาเอง ขาดของ ถือของไว้คิงพาวเวอร์
ผู้บ่าว
ถือของประมาณหลายดอก
ผู้บ่าวไดโนเสาร์
บอกว่าเศร้า
อันนี้ก็ไม่มีอย่างนะครับ ถ่ายรูปไปเลย
ลาเนี่ย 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 คลิปนี้พอแล้วละ ดึกละ ดึกละ ดึกละ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังเลยครับ ผมขอลาขอไปนะครับ ขอบคุณครับผม
คลิปหน้าฝาก
ขอจวดครับ โอมโอมนะครับผม สาธุ
คลิปหน้าพ้อไหมครับพี่น้อง สวัสดีครับ